สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมทวีคนเดิมครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ เจอกันในคลิปของพ่อเต้านาข่าลาวพัฒนาพี่น้อง นำเสนอลาวพัฒนาของพ่อเต้านาข่าให้พี่น้องได้ชมนำกัน นะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว หลังจากวันที่ 18 นะครับ ลาวพัฒนา ของพ่อเต้านาข่าเพิ่นหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดเราก็แจ้งว่าหลุดพี่น้องนะครับสำหรับวันที่ 20 มาแล้วพี่น้องจักสิเป็น ออกตัวใด จักสิเข้าตัวใดพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้คือกัน นะครับ มาฮอดกะ รีบนำเสนอ นะครับ รีบ ลง ให้พี่ให้น้องได้ชมนำกัน นะเพื่อพี่น้อง FC ผู้ที่ตั้งตารอคอยจะได้ดูได้ชมนำกันพี่น้องนะครับ เอามื้อนี้นะครับ อยู่ทางชุมแพคือเก่าพี่น้อง นะครับ ทางชุมแพเหมือนเดิม มื้อนี้มาเฮ็ดพร้อมเพย์ นะครับ พร้อมกับ คนพิการพี่น้อง ไปนั่งอยู่ธนาคาร บักโดนพี่น้องนะครับ FC ก็โทรมาโดนโดนหลายหลาย สำหรับอาจารย์ นะครับ ที่ว่าจะให้เลขสามสำนักนั่นโทรมามื้อนี้นะครับก็มีหลายอาจารย์เปิดตัวใหม่ก็มี แล้วก็อาจารย์ที่ว่า แม่ อาจารย์สายเดี่ยวอาจารย์บินเดี่ยวพี่น้อง อาจารย์บินเดี่ยวนั่นก็มาโทรมาบอกว่าได้ตัวเลขเลขเขาอยู่3 งวด4 งวดแล้ว นะครับมีตัวเลขที่ให้เด้อว่าสั่น เอา นะครับมีเวลาว่างคนละเด้อยายเด้อแม่เด้อไปจะโทรหาช่วงนี้ยากอยู่ นะครับยากหลายอันหลายอย่าง <coughs> ยากนำทำบัตรคนพิการ <coughs> ยากนำไปธนาคาร นะครับ <coughs> ไปธนาคารก็จะไป พร้อมหมอกพร้อมเพย์ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่ทันไปเฮ็ดพร้อมเพย์ก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผูกไว้กับธนาคารใดท่านบ่ไปเฮ็ดพร้อมเพย์ธนาคารบ่ไปแจ้ง บ่ได้เงินเด้ นะครับ ฝากพี่น้อง FC แฟนช่อง สู่คู่สู่คน นะครับนำบัตรประจำตัวและสมุดธนาคารหนึ่งเล่มบัตรประจำตัวหนึ่งเล่มนำไปที่ธนาคารสำหรับผู้บ่รู้จัก ไปธนาคารกรุงศรีนะครับ หรือว่าไปธนาคารธกสนะครับ ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่เพิ่นท่านบ่รู้ก็ไปนำสมุดธนาคารกับ บัตรประจำตัวนะครับ ไปถามเพิ่นว่าเฮ็ดจังใดนะครับแล้วเพิ่นจะแจ้งให้เฮา นะครับท่านผู้บ่ฮู้จักนะครับ ไปธนาคารดีที่สุด นะครับเนาะเอาเว้าสู่พี่น้องฟังสำหรับผู้ที่บ่ทันได้เฮ็ดได้ทำรีบไปธนาคารนะครับ เพื่อจะได้เงินรับ 10,000 บาทสำหรับคนพิการคือจังแอด นะครับ หรือว่า เบี้ยผู้เฒ่านี่ก็จะได้รับวันที่ 25แอดก็ยังบ่ทันได้ขึ้นคนพิการอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าไปแจ้งเพิ่นแล้วยังบ่ทันได้บัตรคนพิการพี่น้องนะครับ จักสิได้บ่ได้ก็บ่ได้ก็สิได้ เป็น ช่วงที่2แหละพี่น้องนะครับรอเบิ่งรอชมนำกัน จักสิเป็นจังใดได้บ่ได้ก็ อยู่กับวาสนาเด้อพี่น้อง นะครับมันเคยได้ก็จะได้เก่าเงินหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วก็ไปใส่ค่าเทอมผู้ลางคนก็ได้มื้อนี้อยู่อำเภอชุมแพธนาคารธกส.คนหลายหลายพี่น้อง หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ทั้งนอกเต็มเบิดพี่น้อง ทั้งในก็เต็มทั้งในมันดีอย่างไรพี่น้องดีแน่ นะครับทั้งในดีแน่ดีอย่างมันมีแอร์ นะครับมันมีแอร์ให้นั่งมีแอร์เย็น แต่อยู่ทั้งนอกแต่พี่น้องเอ้ยบักฮ้อนเลย นะครับฮ้อนก็อดทน ฮ้อนก็อดทนอดสานั่งท่าหัวหน้าเพิ่น นะครับเอา สมุดนะครับกับบัตรประจำตัวไปเช็คเบิ่งว่าเฮาจะผูกพร้อมเพย์อยู่ธนาคารใดย้อนเฮาบ่ฮู้เฮาก็ต้องไปนั่งรอเอาถ้าเฮาบ่ไปรอถ้าเฮาใจฮ้อนก็บ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าคนมันส่วนรวมจะเอาแต่ใจบ่ได้นะครับ แล้วบางค่ำๆพี่น้องคนหลาย ก็ผูกพร้อมเพย์ก็นึกว่าผูกพร้อมเพย์อยู่ธกส.มันบ่แม่นพี่น้องพี่น้องไปแจ้งเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมพี่น้องไปใช้สิทธิ์กันไปเฝ้าไปมันสิบ่ได้น้ำเพิ่น นะครับ ไปแจ้งธนาคารเพิ่นนำบัตรประจำตัว1ใบและก็สมุดธนาคาร ไปธนาคารดีก็พี่น้องนะครับ ไปธนาคารดีก็ไปหาเพิ่นไปถามเพิ่นไปปรึกษาเพิ่นเพิ่นจะแนะนำเฮา นะครับเนาะเอาเข้าในตัวเลี้ยงกันบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อเต้านาคาวันที่20นะว่าเพิ่นมาตัวใดเบาเมื่อยแล้วไปดูตัวเลขกันครับพี่น้อง หลักฐานเก่า นะครับของพ่อเต้านาข่าลาวพัฒนา เมื่อวานนี่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาของพ่อเต้าหลุดเมื่อวานนี่นะครับนี่คือหลักฐานเมื่อวานนี่ นะวันที่18กันยายน2567นะครับนี่คือหลักฐานของพ่อเต้าลาวพัฒนา นะครับสำหรับวันที่20เพิ่นส่งแนวทางมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับแอดก็ถือโอกาสลงให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันแล้วนะครับ สำหรับทางกลุ่ม เอา นะครับพี่น้องนี่คือ หลักฐานวันที่18หลุดพี่น้องนะครับหลุดบ่เป็นอย่างพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับพ่อเต้านี่เข้าหลายก็หลุดด้วยพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับวันที่20กันยายน2567นะครับเลขลาวพัฒนาพ่อเต้านาข่า วิ่ง6กับวิ่ง9พี่น้อง6กับ9นะครับจับคู่60 63 64 93 94 90 70 79 76 83 84และ80พี่น้อง ตัววงกลมของเพิ่นนั่นก็คือ90 60 64 94 90 70 79นะวงกลมอยู่6ชุด6หางเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวพัฒนาของพ่อเต้านาข่าในงวดวันที่20 กันยายน 2567 นี้ มักกะจัดขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อทุกอย่าง เราเสนอ เพื่อความบันเทิง เราเสนอเพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับมื้อนี้ถ่ายทำ ตัวเลข พร้อมกับอยู่ทางอำเภอชุมแพ อยู่ปั๊มน้ำมัน นะครับทางอำเภอชุมแพพี่น้อง กำลังสิเดินทางกลับไปบ้าน นะครับมื้อนี้ก็ มาขอใบรับรองหมอ นะมื้อนี้อีกก็ได้ เอาหลายอันหลายอย่างแอดก็ได้ หลายโรคหลายภัย นะครับหาแต่หมอ นะครับเอาขอบพระคุณคุณแม่ ใช้แยก แซ่บึ้ง นะทั้งกทม ที่ได้ส่งอาหารเสริม นะครับ รุ่นเพิ่นว่ารุ่นดีล่ะพี่น้องมา2กระปุก มาให้แอดนะครับกินพี่น้อง นะขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่แต่ยังบ่ทันได้เห็นดอก แต่ยินคนส่งของโทรมานะครับแต่เลยก็ฝากไว้บ้าน ร้านก๋วยเตี๋ยว ตำแซ่บตำนัวร้านเจ้คองพี่น้องนะครับฝากไว้หันก่อนเพราะว่าแอดอยู่อำเภอชุมแพพี่น้องนะครับ ครับบรรยากาศนะครับ ช่วงยามมื้อแลง นะครับใกล้เลขห้าน้อยจะออก มาเต็มที่แล้วพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็ห้าน้อย เมื่อวานนี้ก็แตก นะครับแตกไปหลายน้อยอยู่ทางของแอดให้แล้วด้วยพี่น้องนะครับ เอา นะครับสำหรับลาวพัฒนาของพ่อเต้านาข่า นะครับ ทุก คลิปเรานำเสนอเป็นความบันเทิง นะครับเพื่อความสุขของพี่ของน้อง นะครับให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงและพี่น้องเด้อ เราไม่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผมทวีคนเดิม นะครับพร้อมกับพ่อเต้านาคานำเสนอแค่เพียงแนวทางเท่านั้นเป็นแค่เพียงแนวทางและความบันเทิง นะครับ เบิ่งให้มันดีพิจารณาก่อนที่คิดจะลงทุน ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เงินทองมันหายาก ซั่วจะหาได้อยู่ป่าบักเหย้าพี่น้อง ขนาดเหี่ยอยู่กลางทางสี่แยก แอดก็ยังจอดมอไซค์เอาพี่น้อง ทุกบาทมีค่านะครับ เงินทองนะครับ หาว่ามีค่าแต่สำหรับคนรวยล่ะนะครับ ซื้อข้าวซื้อหยังให้หมากิน 100 200 เพิ่นก็บ่เสียดาย เพิ่นมีเงิน ซุมเฮานี่ โอ้ย บ่ได้เลยพี่น้องนะครับ เห็นอยู่ข้างทางบาทเดียวก็จอดเอานะครับ แอดก็ได้นะครับ เอานะครับ มันเงินนะครับ นั้นก็คือเงินนะครับเนาะ เอา ขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับลาวพัฒนาของพ่อเต้านาข่าในวันที่ 20 ขอเฮง ขอให้ปัง ขอให้ดังระเบิด ขอบคุณคุณพ่อเต้าหลายๆ ที่ส่งมอบแนวทางมาให้ บ่ได้โทรหาเด้อพ่อเต้าเด้อนะครับ พ่อเต้านาข่าทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ ส่งมาคือเพิ่นนั่นแหละพ่อเอ้ย ตัวเลขส่งมาทางไลน์เหมือนกับอาจารย์แบม เหมือนกับอาจารย์ออกเคยทำได้ เหมือนกับทุกๆ อาจารย์แหละเด้อพ่อเด้อ มันทางบ่ไปเปลืองเงินนะครับ ไหนๆ ก็มีไลน์อยู่แล้วส่งมาเลยนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ สำหรับแนวทางของพ่อเต้านาข่า อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญ เจริญนะครับ คิดดีทำดีสิ่งไหนดีเราทำ อย่าลืมพี่น้องท้ายคลิปแล้วนะครับ วันที่ 27 นะครับ ตุลาคมนี้ ชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ที่ ณ วัดชลประทาน บ้านโป่งเอียด ตำบลขัวแดง อำเภอชุมแพ เป็นบุญกฐินใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปร่วมเฮ็ดบุญนำกัน สำหรับคลิปนี้อำลาพรากจากพี่จากน้องไปเพียงแค่นี้ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีพี่น้อง สวัสดีครับ